<coughs> นี้เมนูเด็ดครับ เตรียม ทอดกบ จะทำกบทอดน้ำปลาฮะ แต่กบที่เราไอ้เนี่ยก็ ผมจะทำเสร็จแล้วก็ลวกก่อนลวกนิดเดียวครับ ลวกเดียวเสร็จแล้วก็เตรียมมาทอด ทอดก็คือ คลุกกับแป้งนะฮะ กันกบติดกระทะด้วยแล้วจะทำให้มันกรอบมากขึ้นนะ แล้วแป้งที่ใช้ก็คือเป็นแป้งข้าวจี่ธรรมดา ไม่ได้ผสมน้ำนะ คือเอามาคลุกเฉยๆแป้งแห้งๆอ่ะแล้วทีนี้เราก็ไปคลุก นั่นเลย ไม่นานครับแป๊บนึง เริ่มเหลือง เริ่มสวยงาม เริ่มสุก ผมจะเอาชิ้นที่มันเล็กๆขึ้นก่อน เพราะถ้าทอดต่อไปใช่ไหมฮะชิ้นเล็กๆขนาดนี้ จะแข็ง ทีนี้มันจะสุกแล้ว ทอดให้เหลือง กรอบ นอกนุ่มใน เหมือนปลากระพงอะปลากระพงเขาทอดจะกรอบนอกนุ่มในเห็นไหม มีน้ำมันไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวต้องไป ทำเมนูเด็ด แล้ว นี่ครับ